เอ็นโซ มาเรสกา เฮดโค้ชของเชลซี แสดงความพอใจกับฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีม แม้จะไม่สามารถบุกเก็บแต้มจากลิเวอร์พูลได้ โดยเชลซีพ่ายให้กับลิเวอร์พูล 1-2 ที่สนามแอนฟิลด์ ซึ่งเป็นความพ่ายแพ้นัดที่ 2 ของฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตาม กุนซือชาวอิตาลี เชื่อว่าทีมทำผลงานได้ดีในหลาย ๆ ด้าน มาเรสกากล่าวหลังเกมว่า "ผมคิดว่ามีสิ่งดีๆ หลายอย่าง เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของเรา โดยรวมถือว่าดีมาก การมาสนามแห่งนี้และครองเกมได้ตลอด ไม่ใช่เรื่องง่าย" เขายังเสริมว่า แม้เชลซีจะแพ้ แต่ฟอร์มการเล่นของทีมทำให้เขารู้สึกพอใจ มาเรสกายังได้พูดถึงความสำคัญของการรักษาสกอร์ให้คงที่ โดยเฉพาะเมื่อทีมเสมอกัน 1-1 ในช่วงครึ่งหลัง "ถ้าเรารักษาสกอร์ 1-1 ไว้ได้นานกว่านี้ ผลการแข่งขันอาจแตกต่างออกไป" เขากล่าวแสดงความเห็นถึงช่วงเวลาสำคัญของเกม ที่อาจเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ได้ แม้เชลซีจะพ่ายแพ้ในเกมนี้ แต่ฟอร์มการเล่นที่น่าพอใจทำให้มาเรสกาหวังว่าทีมจะสามารถพัฒนาต่อไป และหาผลลัพธ์ที่ดีกว่าในเกมถัดๆไป